หางที่กระดิกไปมาเป็นจังหวะแปลกๆของเจ้าลาเต้ ฉันเหลือบมองมันที่กำลังนั่งจ้องหน้าจอแล็ปท็อปของฉันอย่างไม่วางตา ปกติมันก็นอนกลิ้งไปมา หรือไม่ก็ไล่ตะครุบของเล่นพลาสติก แต่คืนนี้มันดูมุ่งมั่นผิดปกติ ขนสีขาวนุ่มของมันสะท้อนแสงสีฟ้าจากหน้าจอ มือ อุ้งเท้า ของมันกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบนคีย์บอร์ด ฉันขมวดคิ้วด้วยความสงสัย พลางย่องเข้าไปใกล้ เสียงคลิกคลิกดังเป็นระยะระยะ มันกำลังพิมพ์อะไรกันนะ ความสงสัยยิ่งทวีคูณ เมื่อฉันเห็นหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ที่เปิดอยู่ มันคือเว็บไซต์จองตั๋วเครื่องบิน และไม่ใช่แค่เที่ยวเดียว ดูเหมือนมันจะกำลังวางแผนผจญภัยรอบโลก มัลดีฟส์ โตเกียว ปารีส นิวยอร์ก รายการเมืองต่างๆ ปรากฏขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ฉันอ้าปากค้างอย่างไม่เชื่อสายตา นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว ทันใดนั้น ฉันเห็นชื่อผู้รับเป็นลาเต้ กับที่อยู่บ้านของฉัน พร้อมกับรหัสผ่านของบัตรเครดิตที่ถูกบันทึกไว้ มันกำลังจะหนีไปจริงๆ ด้วยการกดปุ่มไม่กี่ครั้ง ลาเต้ก็เปิดหน้าต่างการชำระเงิน เตรียมจะกรอกข้อมูลบัตรของฉัน ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง โดยไม่คิดอะไร ฉันคว้าขนมปลาที่มันชอบที่สุด ยื่นเข้าไปตรงหน้ามัน ลาเต้ชะงัก ดวงตาสีเขียวกลมโตของมันเบิกกว้าง มันมองขนมในมือฉัน สลับกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เหลืออีกเพียงขั้นตอนเดียว ความโลภและความรักในขนมกำลังตีกันในใจเจ้าเหมียว ท้ายที่สุด ความหอมหวานของขนมปลาก็มีชัย มันทิ้งคีย์บอร์ดแล้วก้มหน้าก้มตากินขนมอย่างเอร็ดอร่อย ขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินกับการแสดงโชว์ของฉัน ฉันรีบปิดหน้าต่างทุกอย่าง ลบประวัติการเข้าชม และที่สำคัญที่สุดคือเปลี่ยนรหัสผ่านบัตรเครดิต เมื่อกินขนมเสร็จ ลาเต้เงยหน้าขึ้นมองฉัน ส่งเสียงเหมียว เบาๆ เหมือนจะถามว่าแค่นี้หรอ ฉันยิ้ม พลางลูบหัวมัน ใช่แล้วลูกไปเที่ยวรอบโลกกับแม่นะ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็สังเกตลาเต้ของฉันให้ดีกว่าเดิม ใครจะรู้ว่าเจ้าเหมียวตัวน้อยๆของเราอาจมีความลับยิ่งกว่าสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็เป็นได้